ปรับระดับเสียงของการแจ้งเตือนเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์
สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆเพื่อนๆบน TikTok ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เนาะ สวัสดีในยามเช้าๆนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ลง TikTok เท่าไหร่ นะครับ นานๆนะครับ วันนี้นะครับก็ จะมา พาจับคอร์ดพื้นฐานนะครับ นะครับผม เนาะ เริ่มจากคอร์ดแรกนะครับ คอร์ด C minor C minor จับ สายหนึ่งเอ้ยพูดผิดตัวทีนะครับ <coughs> สายสองช่องที่หนึ่งใช้นิ้วชี้จับ สายห้าช่องที่สอง ใช้ นิ้วกลาง นิ้วนางจับสายสี่ช่องที่สอง นะครับ จับให้ชิด เฟสด้านขวานะครับ ให้ชิดนะครับไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ไปทาบบนบนเฟสนะครับ บนบอร์ดบนเฟสนะครับเนาะ คุณภาพเสียงก็จะออกมา นี่นะครับพอผมจับชิดเรายังบอร์ดเลย แล้วก็กดลงไปนะครับ นะครับ คอร์ด C minor ต่อไป จาก C minor เป็น A minor ครับ นิ้วชี้ยังอยู่ที่สายสายสองช่องที่หนึ่งเหมือนเดิมครับ ขยับแค่สองนิ้วลงมา คือนิ้วกลางนิ้วนาง ขยับลงมาเป็น สายสี่ช่องที่สอง สายสามช่องที่สอง ครับผม นะครับ E minor <coughs> จาก A minor เป็น D minor นะครับ เปลี่ยน สายที่แรกนิ้วชี้เราอยู่สายสองช่องที่หนึ่งใช่ไหมครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็น สายหนึ่งช่องที่หนึ่ง สายสอง ช่องที่สาม โดยการใช้นิ้ว นางไปกดสายสองช่องที่ สามสายสามช่องที่สอง นะครับ ตามนี้นะครับ นี่คือ D minor นะครับ จาก D minor มาเป็น E นะครับ E E ธรรมดา นะครับ เปลี่ยน สายสามช่องที่หนึ่งใช้นิ้วชี้ครับ สายห้าช่องที่สองใช้นิ้วกลาง สายสี่ ช่องที่สองใช้นิ้วนางครับ นี่คือ E นะครับ E minor อ่า E ไม่ใช่ E minor นะครับ ต่อไปเป็น E E minor นะครับ ใช้แค่สองนิ้วครับ นิ้ว ชี้นิ้วกลางนะครับ สาย ห้าช่องที่สอง สายสี่ช่องที่สองครับ นี่คือ E minor จาก E minor เป็น G สายห้าช่องที่สอง สายสาม อ่าไม่ใช่โทษทีนะครับ สายหกช่องที่สาม สายหนึ่งช่องที่สามครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึง อืมทำไมมันบอดอ่ะเดี๋ยวนะครับมัน นี่นะครับ นี่คือ G นะครับ G G ธรรมดานี่นะครับ จริงๆมันมีคอร์ด F นะครับ แต่ว่าคอร์ด F ผมยังจับไม่ได้นะครับ เนาะ ผมก็เลย เอา ประมาณนี้นะครับ คอร์ดแรกคือคอร์ด C นะครับ เดี๋ยวนะครับ จาก C เป็น A จาก A เป็น D minor จาก A จาก D minor เป็น E เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง จาก E เป็น E minor จาก E minor เป็น G นี่นะครับ ความรู้ เล็กๆน้อยๆแบ่งปัน กันนะครับ เนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกัน <coughs> ในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม